ครับสวัสดีครับผมนายลำยองสอนโตนะครับก็ปัจจุบันก็เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสุโขทัยนะครับ ในเรื่องของสภาอุตสาหกรรมสมาชิกเนี่ยก็คือมีศักยภาพที่จะพัฒนาธุรกิจเองอยู่แล้วที่เขาต้องทำเขาอยู่แล้วนั่นเองก็แต่เรามามองเห็นอุตสาหกรรมภาคชุมชนนะครับนั่นจะเป็นหมู่บ้านชุมชนต่างๆหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ยก็คือเราเห็นว่าเขายัง มีความต้องการเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเข้าไปพัฒนาเกี่ยวกับ วัตถุดิบเกี่ยวกับภาคการเกษตรต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่มี เรื่องของนวัตกรรมนะครับเข้าไปช่วยนะฮะ เนี่ยชุมชนเนี่ยก็คือจะไม่มีการพัฒนาในเรื่องของแปรรูป product สินค้าพืชพันธุ์กัญญาอาหารต่างๆเนี่ยต้องมีการพัฒนาโดยขาดเทคโนโลยีเหล่านี้ก็คือไม่สามารถที่ชุมชนก็ไม่สามารถออกแบบได้ แต่ถ้าว่าเราได้พูดคุยไปพูดคุยลงพื้นที่ได้พูดได้คุยต่างๆเนี่ย แล้วเราก็นำข้อมูลต่างๆเขาที่ชุมชนต้องการที่ต้องการจะเป็นไปมาออกแบบเนี่ย มันก็จะมีความเสถียรหมายถึงว่าตรงกับความต้องการของชุมชนนะครับแล้วก็พัฒนาเป็นรูป product พัฒนาที่ให้มันเป็นอาหารนะครับทั้งอาหารคนทั้งอาหารสัตว์นะทั้งอาหารพืชเนี่ย ก็จังหวัดสุโขทัยเนี่ยก็คือเหมาะสมที่จะต้องทำการพัฒนาแปรรูปสิ่งเหล่านี้เพราะเป็นเมืองเกษตรนะครับการพัฒนา ฝีมือแรงงานเนี่ย มันสามารถผนวกมาทั้งแรงงานในชุมชนและแรงงานด้านอุตสาหกรรมได้ ดังนั้นการ เกิดการพัฒนาตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราลงชุมชนด้วยนะครับนั่นเองพบปะกับชุมชนด้วยอะไรด้วยก็คือว่าเราก็เห็นภาพในการของ โดยมีท่านอาจารย์จักริดเนี่ยเข้ามา ร่วมในการที่พัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยได้ส่งเข้ามาพูดคุยและร่วมทำนวัตกรรมต่างๆนะครับ ร่วมกัน นั่นต้องถือว่าต้องขอบคุณทั้ง พัฒนาฝีมือแรงงานนะฮะผอ.น้องเนี่ยก็คือว่าต้องขอบคุณที่มาเติมเต็มให้กับทางสภาอุตสาหกรรมตรงนี้ได้มีวิศวกรนะครับหรือฝ่ายวิชาการนะครับเข้ามาผนวก ลงกับชุมชนเนี่ยสามารถออกแบบนวัตกรรมให้กับชุมชนชุมชนได้รับผลประโยชน์มากเลยนะครับเรื่องการ สร้างนวัตกรรมลงชุมชนเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดนะครับ นั่นเองบอกว่านวัตกรรมลงชุมชนเนี่ย จริงๆไม่ได้ไปลดแรงงานนะ แต่ว่าไปเพิ่มด้านการสร้างชิ้นงานให้มากและมีคุณภาพมากกว่า บางคนอาจจะหรือบางท่านอาจจะไปมองว่าการสร้างส่งให้นวัตกรรมให้ชุมชนเนี่ยเหมือนไปลดแรงงานนะครับ แต่จริงๆนวัตกรรมเนี่ยไม่ได้ ไปลดแรงงาน แต่ไปเพิ่มศักยภาพให้การ สร้าง ปริมาณงานให้มากขึ้น ให้ได้ชิ้นงานมากขึ้นตามออเดอร์ที่ต้องการ บางครั้งสิ่งที่เขาเรียกร้องเหล่านี้เนี่ยเขาจะมี ชิ้นงานที่ส่งให้กับผู้ต้องการเนี่ย นวัตกรรมที่สอดคล้องกับชุมชน หรือจะออกแบบกับพร้อมกับชุมชนเนี่ยก็คือเป็นมือเป็นไม้ให้หน่วยราชการที่จะ ฉีดงบประมาณเข้ามาส่งเสริมให้กับชุมชนนั้นนะครับ นั่นเองก็ด้านสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือว่า มีความ ขีดความสามารถที่จะช่วยได้ตรงนี้นะครับ นั่นเองก็บอกว่า ต้องขอ รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ นั่นเองภาคเอกชนก็จะเดินร่วมกับภาครัฐไปได้อย่างสมบูรณ์แบบครับผม